ชมครับโรคอุบัติใหม่ที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียหลากหลายสายพันธุ์นะครับกลายเป็นปัจจัยเชิงบังคับให้แพทย์จำเป็นต้องใช้ยาต้านเชื้อแบคทีเรียครับเพื่อที่จะรักษาหรือว่าประคองอาการของผู้ป่วย แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับคนไข้ก็มีความสุ่มเสี่ยงเกิดเชื้อดื้อยาได้นะครับอะไรที่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ระบบสาธารณสุขทั่วโลกยังต้องเผชิญกับปัญหานี้อยู่ ติดตามได้นะครับในช่วงสวัสดีวันใหม่ครับกับคุณออสนีอมรมอลีครับ
เพราะอาการเจ็บป่วยเรื้อรังหลายอย่างที่มีสาเหตุมาจากเชื้อแบคทีเรียนะคะซึ่งหายเองไม่ได้ค่ะทำให้การใช้กลุ่มยาต้านเชื้อแบคทีเรียหรือที่เรียกว่ายาปฏิชีวนะซึ่งคนจำนวนมากมักเข้าใจผิดว่าเป็นยาฆ่าเชื้อหรือว่าเป็นยาแก้อักเสบถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางค่ะ แต่ในทางกลับกันการใช้ยาต้านเชื้อแบคทีเรียที่ไม่ตรงจุดผิดขนาดหรือว่าเกินความจำเป็นกลับส่งผลให้เชื้อแบคทีเรียนั้นดื้อยานะคะทำให้โรคนั้นรักษาได้ยากแล้วก็อาการรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมค่ะนี่จึงนับว่าเป็นปัญหาและก็เป็นภัยที่คุกคามสุขภาพของคนทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยนะคะที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีปัญหาเชื้อดื้อยาต้านแบคทีเรียสูงมากค่ะถ้าดูข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะคะจะพบว่าในแต่ละปีนั้นคนไทยติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาสูงถึงประมาณปีละ แปดหมื่นแปดพัน คนนะคะขณะที่อัตราการเสียชีวิตนั้นอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน คนหรือว่าคิดง่ายๆนะคะมีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาอยู่ที่วันละประมาณหนึ่งร้อยคนเลยทีเดียวค่ะขณะที่มูลค่าความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจที่หมดไปกับการผลิตแล้วก็นำเข้ายาต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะสูงถึงกว่าปีละ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ นี่จึงเป็นปัญหาแล้วก็เป็นที่มานะคะของการนำเทคนิค MALDI-TOF เอ็ม เอส ค่ะที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะกระทรวงสาธารณสุขค่ะนำมาใช้ในการตรวจจำแนกเชื้อแบคทีเรียรวมถึงเชื้อรานะคะที่หลากหลายสายพันธุ์ค่ะเพื่อให้ได้ผลที่ถูกต้องและก็รวดเร็วมากขึ้นกว่าเดิมนะคะช่วยแพทย์นั้นสามารถวินิเคราะห์แล้วก็วินิจฉัยการนำเลือกยาปฏิชีวนะมาใช้กับกลุ่มคนไข้แล้วก็ลดปัญหาการติดเชื้อดื้อยาของคนไข้ได้ด้วยค่ะ เทคนิคการตรวจนี้เริ่มจากนำเชื้อจุลินทรีย์ที่สงสัยว่าเป็นต้นเหตุของอาการป่วยคัดแยกมาเพาะเลี้ยงเชื้อในจานค่ะ ภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงหากพบแถบเชื้อแบคทีเรียปรากฏบนจาน เจ้าหน้าที่จะนำเชื้อที่ได้ป้ายลงบนเพลทก่อนนำเข้าสู่กระบวนการจำแนกและวิเคราะห์สเปกตรัมของเชื้อตัวอย่างด้วยเครื่อง MALDI-TOF เอ็ม เอส โดยเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลเชื้อแบคทีเรียมาตรฐานและเชื้อโรคเขตร้อนที่มีมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย สายพันธุ์ในระบบคอมพิวเตอร์ ชนิดและสายพันธุ์ของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยจะถูกวิเคราะห์และรายงานผลโดยอัตโนมัติผ่านหน้าจอ ทั้งหมดใช้เวลาเพียง สามถึงห้า นาทีทำให้แพทย์สามารถจ่ายยาปฏิชีวนะได้ตรงกับเชื้อแบคทีเรียต้นเหตุ ต่างจากวิธีเดิมที่ใช้เวลาวิเคราะห์ผลนานและเพิ่มความสุ่มเสี่ยงเกิดเชื้อดื้อยาค่ะ
คือเชื้อดื้อยาเนี่ยต้องบอกก่อนว่า เกิดจากหลายสาเหตุ สาเหตุหลักก็คือการใช้ยาปฏิชีวนะที่เกินจำเป็น แต่ถามว่าเป็นความจำเป็นต้องอย่างนั้นไหม เพราะว่าวิธีเดิมต้องใช้เวลา ต้องรอสองวันสิบวัน หมอโดยทั่วไปก็ไม่รอหรอกนะครับ ก็ต้องใช้ยาเหวี่ยงแหไปเพื่อรักษาชีวิตคนไข้ แต่ผลที่ตามมาก็คือเชื้อ ก็จะเกิดการดื้อยามากขึ้น เพราะว่า ยาปฏิชีวนะที่ไม่ตรงกับเชื้อ ก็ไม่สามารถฆ่าเชื้อได้
ท้ายที่สุดแล้วเครื่องนี้มาตอบโจทย์ความต้องการทางสาธารณสุขหรือว่าจะมาช่วยในเรื่องของผู้ป่วยได้ยังไงคะ
ครับจะตอบโจทย์ใหญ่ๆอยู่สองข้อนะครับ ข้อแรกก็คือทำให้ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยโรคแบคทีเรียหรือเชื้อราได้อย่างรวดเร็วแม่นยำ ความแม่นยำนั้นก็ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป เพราะว่า ก่อนที่เราจะนำเครื่องมาใช้ เราได้มีการเอาเชื้อมาตรฐานนะครับ ซึ่งกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์มีอยู่เป็นพันๆชนิดนะครับ เข้าไปพิสูจน์ดูว่าสิ่งที่มากับเครื่องนั้นตรงไหมนะครับ เราพบว่าตรงประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ก็เป็นอันมั่นใจว่าความถูกต้องเนี่ยโอเคนะครับ อันที่สองคือเมื่อเราทราบเชื้อแล้วนะครับ คุณหมอก็จะเลือกยาปฏิชีวนะได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับ เป็นการลดการใช้ยาลงและที่สำคัญคือเป็นการลดปัญหาเชื้อดื้อยาด้วยครับ
ปัจจุบันการตรวจวิเคราะห์เชื้อแบคทีเรียและเชื้อราด้วยเทคนิค MALDI-TOF เอ็ม เอส ถูกนำมาใช้ทั้งในทวีปอเมริกา ยุโรป และประเทศญี่ปุ่น เพราะให้ผลรวดเร็ว แม่นยำ และมีค่าใช้จ่ายน้อยเพียง ยี่สิบ บาทต่อครั้งเท่านั้นค่ะ โดยเร็วๆนี้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เป็นที่แรกที่จะนำเครื่องมือและเทคนิคนี้มาให้บริการประชาชน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษา ควบคุมโรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย และลดปัญหาการใช้ยาปฏิชีวนะเกินจำเป็นค่ะ แม้ว่าเทคนิคจำแนกเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราแบบใหม่ จะช่วยให้การวินิจฉัยและจ่ายยาปฏิชีวนะของแพทย์นั้นแม่นยำมากขึ้นนะคะ แต่เนื่องจากกลุ่มยาปฏิชีวนะในบ้านเรายังสามารถซื้อหามาใช้ได้เองได้ง่ายค่ะ การแก้ปัญหาติดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ จึงต้องย้อนกลับมาที่พฤติกรรมการใช้ยาของประชาชนค่ะ ว่าเมื่อเกิดอาการเจ็บป่วยที่สงสัยว่าเกิดจากการติดเชื้อ จึงไม่ควรลองซื้อยาปฏิชีวนะมารับประทานเอง โดยไม่ได้รับคำแนะนำหรือว่าคำปรึกษาแพทย์และก็เภสัชกรนะคะ เพราะนอกจากจะส่งผลเสียทำให้เกิดเชื้อโรคลุกลามรุนแรงมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ นี่ยังเป็นต้นเหตุที่กระตุ้นให้เกิดสายพันธุ์เชื้อแบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่ๆที่ดื้อยาได้อีกด้วยนะคะ